สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับเฟิร์สนะครับกับโชว์รูมตี๋รถสวย วันนี้ผมจะพามาชม brio amaze คันนี้กันนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เจ้าของลำดับเดียวไมล์วิ่งอยู่แค่ สี่หมื่นแปดพัน เท่านั้นเองอ่าแล้วก็มาส่วนของด้านหน้าของตัวรถนะครับ คันนี้มาพร้อมกับไฟนะครับแบบฮาโลเจนนะครับส่องสว่างชัดเจนในยามกลางคืนนะครับ ด้านหน้ากระจังหน้าตัวนี้นะครับ เป็นสีแบบโครเมียมนะครับ โลโก้ Honda ก็เป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะครับ สวยงามนะครับ น่าใช้งานกันมากๆเลยนะฮะคันนี้ มาส่วนของโครงสร้างนะครับของเจ้า brio amaze คันนี้นะครับ เริ่มจากน็อตยึดนะครับ ขอบฝากระโปรงตัวนี้นะฮะ แล้วก็ตัวแก้มด้านซ้ายนะครับ และคานด้านหน้านะครับ ทุกๆจุดของตัวรถนะครับ ยังคงตำแหน่งเดิมนะฮะไม่มีรอยขยับนะครับ รอยแกะนะฮะ จากประแจมาก่อนนะครับ คันนี้รับประกันโครงสร้างทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสี่ จุดนะครับ จากทหารไทยธนชาตินะครับ ที่เข้ามายืนยันและตรวจสอบโครงสร้างรถคันนี้ให้กับทางเรานะครับ และส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เรารับประกันนะครับ ส่งซ่อมศูนย์กันไปเลยนะครับ ศูนย์ Honda นะฮะ ได้ทั่วประเทศ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลนะครับ อ่าดูแลกันไปยาวๆเลยนะครับอ่าส่วนเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ ให้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับ อยู่ที่เฉลี่ยแล้ว ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กิโลลิตรเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนของในด้านข้างของตัวรถนะครับ ตัวนี้นะ กระจกอันนี้นะครับสามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับ มาพร้อมกับแม็กและยางนะครับ ชุดแต่งนะฮะ อันนี้เฮียตีจัดการเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ไล่ไปถึงด้านหลังนะครับ ช่วงท้ายรถนะฮะคันนี้นะครับนี่ ด้านท้ายเดิมๆนะครับ ประดับด้วยโครเมียมเหมือนกับด้านหน้านะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ มาพร้อมกับท่อนะครับ ท่อแต่งนะฮะอ่านะครับ แล้วก็มาถึงด้านในของตัวรถนะครับ คันนี้นะฮะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ แบบนี้เลยนะฮะ มาพร้อมกับจอวิทยุนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ อ่าปรับเสียงหรือว่าจะเล่นลูกเล่น เอฟ เอ็ม อะไรต่างๆนะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ส่วนแอร์ตัวนี้เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับ สามารถกดนะครับ ปรับลดความเย็นอะไรทุกอย่างนะครับ แค่ปลายนิ้วเท่านั้นเองนะฮะอืม แล้วก็ด้านล่างตัวนี้นะครับ จะมีช่อง ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ power outlet ให้นะครับ อีกหนึ่งนะ อืมมาพร้อมกับพวงมาลัยแบบ สาม ก้านนะครับ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันพวงมาลัยมาให้นะครับ มีปุ่มโหมดนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ลูกเล่นต่างๆนะครับ ควบคุมได้ผ่านมือนะครับ ส่วนกระจกนะครับ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะครับ ด้านขวามือตรงนี้เลยนะ แล้วก็ปรับนะครับคู่ข้างนะครับ เอาไว้มองหลังนะ ก็ไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ที่มือแล้วนะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูด้านหลังกันต่อบ้างดีกว่าครับ อ่านะครับมาถึงด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ สามารถนั่งได้สามคนนะครับอ่าตัวนี้จะมีพนักวางแขนนะครับ ตรงกลางให้นะครับหนึ่งจุดนะครับ พร้อมกับช่องวางแก้วน้ำนะครับ ตรงกลางนะครับ อีกสองจุดนะหรือจะวางตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ด้วยนะครับเผื่อไว้เก็บเอกสารนะครับ หรืออะไรต่างๆ ที่เราอยากจะเหน็บไว้นะ แล้วก็ประตูด้านข้างนะครับ ก็ยังมีช่องวางแก้วน้ำให้นะครับ อีกสองจุดนะครับสองฝั่งนะฮะ อ่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตสรุปราคาเจ้า brio amaze คันนี้นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ ตัว V เจ้าของลำดับเดียวนะครับ ไมล์คันนี้วิ่งอยู่ทั้งหมด สี่หมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะครับ ส่วนเรทผ่อนเราสามารถผ่อนกันได้อยู่ที่ แปดสิบสี่ งวดหรือ เจ็ดพันหกร้อย บาทกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังสนใจเจ้า brio amaze คันนี้อยู่นะครับ สามารถนะครับติดต่อมาหาผมได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ สี่ เก้า ห้า หนึ่ง สาม หก ห้า นะครับ ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับเพื่อมีรถดีๆ รถสวยๆ มาให้เพื่อนพี่น้องชมกันนะครับ ขอบคุณครับ